สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ เช็คเงินประกันรายได้ยางพาราด่วน ธกส.แจ้งเลื่อนโอนวันที่29ธันวานะคะข่าววันที่28ธันวา63นะคะเวลา 10:25 น.ทัวร์ลงแต่เช้าหลังธกส.นัดโอนวันนี้แต่ทำไมเงินยังไม่เข้าบัญชีบอร์ดสุนทรโทรเคลียร์ปัญหาสายตรง จบแล้วระบุ29ธันวาเงินเข้าแน่นอนนกรเผยส่งรายชื่อเกษตรกรก่อนคริสต์มาสจะช่วย ติดตามให้นะคะ เรามาดูเนื้อหารายละเอียดนะคะเนาะ ธกส.แจ้งมาว่าชาวสวนยางเคยได้เงินประกันรายได้ไปแล้วแต่ปิดบัญชีโดย กังวลว่าธกส.จะหักหนี้ประมาณ 10,000 ราย ให้ไปเปิดใหม่เพราะจะไม่มีหัก หนี้อย่ากังวลเนาะจ้าเนาะอันนี้ธกส.ยืนยันเนาะจ้าเนาะ เพราะยังมีการจ่ายเงินชดเชยประกันรายได้ชดเชยถึงเดือนมีนาคม64ยังเหลือการจ่ายอีก5งวด นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรชาวสวนยางที่มีสิทธิ์ ในเฟส2แต่ เสียชีวิตติดคุกไปต่างประเทศและเจ็บป่วยประมาณ 20,000 รายไม่สามารถโอนเงินได้ให้ทายาทไปแจ้งที่กยท.เพื่อรับสิทธิ์แทนและมีเกษตรกรชาวสวนยางที่ไปเปลี่ยนชื่อ นามสกุลอีกหลายรายทำให้ธกส.ไม่สามารถโอนเงินได้ ให้ไปติดต่อที่กยท.และธกส.จังหวัดนั้นๆด่วนเนาะจ้าเนาะ 20,000 รายเด้อเพิ่นโอนเงินเข้าบ่ได้นะคะ นายสุนทรกล่าวอีกว่าการโอนเงินในงวดที่2ของโครงการประกันรายได้ยางเฟส2จะมีเกษตรกรชาวสวนยางที่ยังไม่เคยได้ในเฟส1คือมีทะเบียนกับกยท.นะคะ13สิงหา62ถึง15พฤษภาคม63และผ่านการรับรองจากคณะทำงานตำบลแล้วประมาณ 5,000 ราย จะได้รับเงินโอนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ขอให้เช็คในแอปพลิเคชันของธกส.นะคะว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีหรือยังนะคะ โปรดรอด้วยความใจเย็นติดขัดอะไรถามกยท.นะคะสาขาที่ท่านขึ้นทะเบียนนั้นๆนะจ๊ะเนาะอันนี้ด้านนายนกรเพื่อนก็กล่าวนะคะ นายนกร ตรรกวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะคะท่านก็กล่าวว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2ในงวดที่2จะจ่ายให้เกษตรกรชาวสวนยางจำนวน 1,023,154 รายเป็นเงิน 1,323.34 บาทโดยได้กำหนดราคายางพาราอ้างอิงดังนี้นะคะ ราคายางแผ่นดิบเฉลี่ยอยู่ที่62 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัม ไม่ชดเชยราคาน้ำยางสดอยู่ที่ อันนี้ก็คือยางแผ่นดิบนะคะไม่ได้รับชดเชยนะคะแต่ราคายางสดอยู่ที่49 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะน้ำยางสดเนี่ยเพื่อนจะชดเชยอยู่ที่7 บาท 17 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนราคายางก้อนถ้วยอยู่ที่19 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยจะชดเชยอยู่ที่3 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัมจะเร่งติดตามให้กับพี่น้องชาวสวนยางเนื่องจากทางกยท.ได้ส่งรายชื่อทั้งหมดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาก่อนวันคริสต์มาสนะคะอย่างไรก็ดีในส่วนของการโอนเงินนั้นนะคะเป็นเรื่องของธกส.และจะลองประสานว่ามีปัญหาอะไรเนื่องจากนโยบายรัฐบาลต้องการให้เป็นของขวัญส่งท้าย ก่อนวันปีใหม่นะคะอันนี้กับผู้ว่ากยท.เพื่อนก็กล่าวนะคะ อันนี้รายละเอียดชัดเจนเนาะจ้ะเนาะเงินโอนเข้าวันที่ 29 ธันวานะคะ เพื่อนแจ้งนะคะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ